คะแนนยังองค์ 5-6 พันเลยอันนี้สมเด็จอันนี้ปกโพอันนี้แหวกม่านนี่อันนี้สมเด็จพิมพ์พระประธานเห็นไหมนี่คือสมเด็จหลวงพ่อกวยต้องบอกว่าแบบนี้นี่คือแท้ตาเปล่านี่คือรูปเหมือนพระเกจิที่แพงที่สุดของจังหวัดนครปฐมครับนี่ฮะรูปหล่อรุ่นแรกพระเครื่องที่วงการเล่นหาและไม่มีวันที่จะเลิกเล่นก็คือรูปหล่อหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลารูปหล่ออันดับหนึ่งของจังหวัดนครปฐมนี่เงินเหรียญปี 2568 ก็เอาว่าขนาดหนังสือรุ่นนั้นแม่กองอ่ะหาเหรียญรุ่นแรกปี 65 ลงไม่ได้ลง 66 เป็นรุ่นแรกอ่ะเป็นเหรียญมาส่งเหรียญแรกของเมืองโบราณอันนี้เป็นเนื้อเงิน คราวนี้ก็ไปสู่พระแบ่งปันของวันนี้กันนะให้นักสะสมไปดูมวลสารกันโอ้โหนี่ครับ เนื้อผงพุทธคุณสูตรเหมือนนะดูไปแล้วเหมือนเนื้อวัดระฆัง100 ปีเป็นไงเนี่ยก็คุยกันมาจนนะดึกดื่นก็จะหมดพลังกันทุกๆวันอยากได้พระเครื่องอะไรคุยกันว่ากันมาก็อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสเจอพระสมเด็จนี่อย่างนี้เวลาจะหามาเนี่ยหาได้เนื้อแบบนี้ถ้าได้เนื้อแบบนี้ได้ตังค์พระสมเด็จหลังตราแผ่นดินอันนี้พ่อกวย โอ้โห นี่พ่อกวยเข้าใจง่ายไหมเนื้อแบบนี้พ่อกวยนี่แหวกม่านพ่อกวยถอดพิมพ์ปู่นาคไปนี่เห็นไหมพิมพ์แหวกม่านพ่อกวยเป็นศิษย์วัดระฆังเนี่ยถอดพิมพ์หลวงปู่นาคไปเลยหลวงปู่นาคมีพิมพ์นี้นะนี่เห็นไหมพ่อกวยถอดพิมพ์ปู่นาคไปวัดอะไรกันแล้วแต่ถ้าลงท้ายด้วยโคสิตารามอ่ะเป็นศิษย์วัดระฆังดูเนื้อนี่ถ้าเนื้อแบบนี้คือวัดระฆังสูตรวัดระฆังนี่95นี่วันนี้ก็ช่ำๆกันเลยกับคนที่อยากจะดูสมเด็จตาแผ่นดินแท้ๆอันนี้ชัดเจนครับเห็นไหมว่าถ้าตาไปดินแท้ๆเนื้อเป็นยังไงนี่แหวกม่านเพราะกลวยบางพิมพ์แพงมากอันนี้ถอดวัดระฆังไปเลยอันนี้สมเด็จล้างรักรู้สึกว่าตอนนี้จะไปล้างรักออกหมดพอล้างรักมาแล้วนี่เนื้อกับปูพูเลยนี่แหละครับหาของแท้ส่องแล้วคุณจะไม่พลาดโอกาสพอลีนี่ตาช่างบล็อกม้าเอียงโอ้พระเนี่ยเห็นไหมคือของอะหามาขายผมในสิ่งที่ผมรู้ประวัติแล้วผมชอบ โอ้แต่แหวกม่านองค์นี้เนี่ยถอดพิมพ์ปู่นาคไปเลยคะแนนยังองค์ 5-6 พันเลยอันนี้สมเด็จอันนี้ปกโพอันนี้แหวกม่านนี่อันนี้สมเด็จพิมพ์พระประธานเห็นไหมนี่คือสมเด็จหลวงพ่อกวยต้องบอกว่าแบบนี้นี่คือแท้ตาเปล่า นี่แล้วก็นี่วันนี้ที่ได้มาองค์นี้สิต้องบอกว่ารูปหล่อหลวงพ่อน้อยนะปกติจะเจอเหลืองถ้าแดงเป็นมันเทศเนี่ยแพงกว่าเหลืองหลายเท่านี่ เนี่ยวันนี้เนี่ยสุดแล้วเพราะนี่คือรูปหล่ออันดับหนึ่งของจังหวัดนครปฐมนี่คือรูปหล่อหรือรูปเหมือนพระเกจิที่ราคาสูงที่สุดของจังหวัดนครปฐมรูปหล่อหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา รุ่นแรกเนื้อเหลืององค์ละ 30,000 ถ้าแดงไม่มีราคากลางผมเคยพี่เก๋อะไก่ย่าง2 ลิตรอะซื้อเนื้อแดงของผมมา 50,000 เหตุการณ์ 16-17 ปีที่แล้วเนื้อแดงเหมือนมันเทศเห็นไหมพระบูชายังเล่นเนื้อแดงเลยเพราะว่าการผสมโลหะเนี่ยถ้าทองผสมเนี่ยคือทองแดงผสมกับสังกะสีถ้าสังกะสีเยอะพระจะออกขาวเป็นพายก้านมะลิผสมเข้าที่ได้สีเหลืองถ้าทองแดงมากพระจะออกแดงเนื้อแดงจะมีน้อยแล้วเนื้อแดงเนี่ยเขาเชื่อว่าของเก๊เนี่ยมันเอาทองเหลืองที่เขาตะขายตามร้านทองเหลืองมาส่วนผสมมันคงที่เวลาเทออกมามันจะเป็นสีเหลืองไม่เป็นสีแดง ก้นยุบรุ่นแรกก้นเต็มรุ่น2ยังไงอะรุ่น 2
ขอบคุณครับอาจารย์ได้ครับรอแป๊บ
เต็มอย่างนี้ใช่ไหมรุ่น2นี่ก้นยุบรุ่นแรกก้นเต็มรุ่น2หรือแยกอีกอย่างหนึ่งถ้ารุ่นแรกตัวชื่อตอกนี่รุ่น2รอ รุ่นแรกตอกผมมาชอบมากอันเนี้ย ผมยังเก็บเหลืองไว้เลยเนี่ยเห็นไหมก้นยุบเห็นไหมปกติเจอแต่เหลืองอันนี้แดงก็เหมือนกับ เข่าจมอะถ้าแดงแพงมากนี่แหละครับนี่คือรูปเหมือนพระเกจิที่แพงที่สุดของจังหวัดนครปฐมครับนี่ฮะรูปหล่อรุ่นแรกพระเครื่องที่วงการเล่นหาและไม่มีวันที่จะเลิกเล่นก็คือรูปหล่อหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลารูปหล่ออันดับหนึ่งของจังหวัดนครปฐม นี่ครับอ้าวมาต่อไปเบี้ยครูหลวงพ่อเปิ่นบางพระผมยังใช้อยู่เม็ดหนึ่งเลยอันนี้เบี้ยครูพ่อเปิ่นนี่นะฮะวันนี้ได้พ่อน้อยก็ได้จากบ้านเฮียนี่แหละแล้วดูดิประทานพรอุ้มบาทดูงานแกะบล็อกสดนี่ครับแล้วดูดิเฮียเขามีแต่ละอย่างเนี่ยอันนี้เอาเหรียญโก06มาทำแบบมาเนี่ย06นี่เห็นไหมหลังก็ยันเดียวกับในเหรียญโกเบี้ยครูพ่อเปิ้ลนั่งดูไลฟ์ก็จะได้ดูพระเครื่องที่เขาเล่นกันจริงๆโหไว้ที่บ้านเนี่ยสิ่งไม่ดีเข้าบ้านคุณไม่ได้คนไม่ดีเอาของไม่ดีเข้าบ้านคุณยังไม่ได้เลยผมจะบอกให้แบบเนี้ยมีไว้ในบ้านกันคุณใสกันสิ่งไม่ดีกันวิญญาณชั่วร้ายกันดวงตกกันทุกอย่างเบี้ยเม็ดใหญ่ๆเบี้ยครูจึงไม่ค่อยเจอและที่ได้มาเครื่องรางเด็ดๆวันนี้ก็คือนางกวักปูบุญวัดกลางบางแก้วแบบหยิบมาเห็นไหมเห็นเลี่ยมนี่รู้เลยถึงความเก่าก็อันนี้ได้มาจากบ้านเฮียเอาไว้เดี๋ยวให้คนรู้จักเบี้ยพ่อเปิ่นเบี้ยครูเม็ดนี้เอาง่ายๆว่าจะหาเบี้ยที่ไปพ่อเปิ่นเก่งไหมล่ะให้เขาดูพอก็เป็นยังไงบ้างพี่ๆเพื่อนๆวันนี้อ้าว3รายการสุดท้ายนอนกันดีกว่าวันนี้อันนี้หายากพ่อแทน นี่อันนี้พ่อแทนพิมพ์มาพ่อโตบางกระทิงเหนียวก็ว่าเหนียวแล้วแล้วอันนี้เป็นพิมพ์พ่อโตด้วยพ่อแทนใครที่ฟังประวัติหลวงพ่อแทนเมื่อกี้อันนี้คือพ่อแทนเวลาเขาใช้แล้วจะเป็นอย่างนี้นะอีกหนึ่งองค์เห็นไหมส่วนสมเด็จองค์นี้นี่พ่อแทนเหมือนกันนี่พิธีวัดปราสาทบุญญาวาสเห็นไหมพิมพ์วัดปราสาทเลยหลวงพ่อเงินเนื้อผงเห็นครั้งแรกอันนี้เป็นพิมพ์หายากถ้าใครที่เก็บพ่อเงินนะไม่รู้ว่าเก็บพ่อเงินในบ้านเนี่ยจะมีรุ่นนี้แล้วหรือยังนี่อันนี้2501พ่อน้อย 2501พอเงินตรงนี้ผมยังไม่มีเหมือนกันนะโอ้นี่เลี่ยมมาสวยเลยนี่เนื้อนี้แท้เลยอ่ะพอเงินเป็นพระเก็บผมอยู่แล้วพ่อน้อยประธานพรอุ้มบาทอ่ะมาเก็บก่อนอ่ะเมื่อวานมีคนถามว่าจิ้งจกพ่อนายแล้วที่เหลืออยู่ก็คือสมเด็จวัดเกตชโยอ่ะมาถ้าจะหยิบอะไรให้อีกก็เหลือแต่ของห่วงเหลือแต่ของหายากแล้วจิ้งจกตุ๊กแกมีว่าไหนน่าเก็บบ้างถ้าจิ้งจกก็จะเป็นพ่อนายพ่อชูหนองโลงถ้าตุ๊กแกก็ต้องพ่อคืนวัดสองโพสมเด็จองค์นี้ต้องเลี่ยมทองอันนี้สมเด็จโตแบบเข้าใจง่ายอ่ะดูกันก่อนนี่ดูกันก่อนให้เรียบร้อยก่อนเวลาเพื่อนๆอ่ะจะให้ผมเป็นคนขายพระผมไม่ชอบความรู้สึกนี้ผมชอบความรู้สึกของการได้คุยเรื่องพระผมอ่ะชอบความรู้สึกของการคุยเรื่องพระถ้าเมื่อไหร่ให้ผมเป็นคนนั่งขายพระนะผมเฟลทันทีอ่ะคือพระเครื่องเนี่ยเรามีไว้คุยพระแท้ผมจะขายเมื่อไหร่ก็ได้ขายคือคนหนึ่งได้พระผมได้ตังค์เหรอและอีกหลายร้อยคนได้อะไรผมพูดเสมอนะเมื่อไหร่ถ้าให้ผมเป็นคนนั่งขายพระผมจะเฟลทันทีแต่ถ้าเมื่อไหร่มีพระอะไรล่ะเราคุยกันคุยไปเถอะคุณมีตังค์หรือไม่มีตังค์ขอให้คุณชื่นชอบแต่พระเครื่องพิมพ์เยอะๆผมเปิดมาหาเพื่อนคุยผมพูดตลอดนะผมพูดตลอดผมเปิดมาหาเพื่อนคุยนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่คุยจะให้ผมขายพระเนี่ยผมเฟลทันทีสอนสำเร็จแบบคิดตำหนิพี่คิดว่าพระกดมือตำหนิมันเหมือนกันทุกองค์ไหมครับเอางี้ดีกว่ามีองค์หนึ่งพระราชบุรีได้มาวันนี้หาสวยไม่ได้แล้วนี่ไม่เคยเจอสวยเลยที่องค์ละแสนกว่าบาทที่ผ่านมือผมมา2องค์อะตั้งแต่10 ปีที่แล้วอะก็สภาพอย่างเงี้ยลงหนังสือก็สภาพประมาณเนี้ยนี่อันนี้เนื้อเงินนี่เนื้อเงินซึ่งไม่เคยเจอสวยในหนังสือคัมภีร์พระเครื่องพระก็ไม่สวยแต่เนื้อเงินนี่คือ2465แต่ประเด็นคือเนื้อเงินไม่เจอเป็น10 ปีแล้วครับทองแดงยังหาไม่ได้เลยนี่เนื้อเงินได้มายังไม่ได้ล้างเลยอ่ะได้อยู่ได้เลยนะครับพ่อแจมท่านเป็นน้องพ่อทาน้องพ่อทามันยังแตกองค์โตพ่อแจมองค์โตพ่อทาองค์สองพ่อแจมคนสามนี่นายทองมาพ่อเกียงเฉลิมอาจอันนั้นไม่ได้บวชต้องมีคนหนึ่งอยู่ช่วยทำนาคนสุดท้องพ่อทองคำวัดหนองเสือไงพ่อเกี้ยงวัดเฉลิมอาจเนี่ยจึงเป็นหลานพ่อทาเป็นหลานพ่อแจ่มไงตระกูลบุญสอนพ่อทานี่ไปเป็นผู้พิทักษ์สี่ทิศอยู่นครปฐมพระอุตราการบดีพ่อแจ่มนี่เป็นเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีพระธรรมเสนานีส่วนพ่อคำนะเป็นอุปชาบวชให้ปู่จันทร์บัญญางอยู่วัดหนองเสือที่มีเหรียญหล่อพ่อทารุ่น2มาแจกที่วัดหนองเสือเพราะว่าพ่อคำเนี่ยมรณภาพก่อนพ่อทาพ่อทามางานศพเลยเอาเหรียญหล่อพ่อมาแจกพ่อแจ่มวัดโชคแหละจริงๆอ่ะวัดนะวัดโชคอ่ะเดิมอ่ะชื่อวัดบ้านใหม่อยู่โพธารามอยู่คนละฝั่งคลองแต่ตอนที่มาเนี่ยสังฆราชเขเนี่ยกรมสมเด็จพระยาเจ้าวชิรยานวโรรสเนี่ยตรวจมณฑลราชบุรีเนี่ยเรือเนี่ยเลยไปแล้วนะเลยวัดบ้านใหม่ไปแล้วปรากฏว่าพระสังฆราชเนี่ยท่านย้อนมองกลับมาแล้วบอกคนไปเลยว่าช่วยวนกลับไปวัดฝั่งนู้นหน่อยซึ่งปกติน่ะเลยแล้วเลยช่วยวนกลับไปฝั่งนู้นหน่อยพอพระสังฆราชเจ้านะกรมพระยาเจ้าวชิรยานวโรรสขึ้นไปวัดโชคได้เจอพ่อแจ่มสนทนาธรรมกับพ่อแจ่มนั่นแหละจึงมาวัดนี้บ่อยมากจากวัดบ้านใหม่ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นวัดโชคซึ่งสถานะวัดโชคเนี่ยนะจะมีไอ้ปักเป้าแน่นะแม่กองนี่ถูกป่ะไอ้ปักเป้าเนี่ยแปลกนะถ้ามันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นตลอดเลยโอคนลงไปเด็กวัดเนี่ยลงไปเล่นน้ำลงไปล้างของเนี่ยไอ้เป้ากัดพ่อแจ่มก็จับมา นะสักยันให้ปรากฏว่าไอ้เป้ากัดไม่เคยเข้าเขาเรียกแล้วเทาะตัวเนี้ยปู่บุญเรียนจากพ่อแจ่มพ่อห้องบอกว่าพ่อห้องเนี่ยสักยันโมคคลาให้เสือแป้นฉายนะเสือแป้นฉายเนี่ยฟันคอไม่เข้าเนี่ยนะจับไปประหารกลางลานประหารเนี่ยนะฟันคอไม่เข้าเนี่ยฉักยันโมคคลาของพ่อห้องพ่อห้องบอกว่าเราสักยันโมคคลาจนเมื่อยมือเนี่ยยังไม่เท่ายันเทาะท่านแจ่มตัวเดียว
อยู่ในประชา
ใช่ข้างล่างเนี่ยปีมะโรง
ครับได้โอ้ย
ด้านล่างเนี่ยถ้ามะโรงเนี่ยคือนักสัตว์ปู่เผือกทองทุกคนเป็นรูปหมูเกิดปีกุลพอหัวเนี่ยเป็นรูปไก่เกิดปีละกาข้างล่างเนี่ยนะเป็นสัญลักษณ์แสดงปีเกิดของท่านผมบอกเลยเหรียญละแสนก็สภาพเนี้ยถ้าสวยจริงๆผมซื้อ500,000นะเพราะไม่เคยเจอเหรียญที่ไม่ใช้แล้วแปลกนะเงินใช้หมดนะขนาดเนื้อทองแดงเนี่ยพลตำรวจโทเนี่ย
ใช่
ประชาบูรณธนิต ท่านประชาบูรณธนิตไปเป็นมือปราบนครปฐมไปขอของปู่บุญปู่บุญหยิบเหรียญให้ท่านประชาบอกไม่ใช่รูปหลวงปู่นี่บอกเนี่ยนะอาจารย์ฉันปู่บุญเนี่ยได้มานะแล้วก็จานเนี่ยจานไป9เหรียญเหรียญนึงเนี่ยอยู่กับปู่เพิ่มซึ่งทีหลังเนี่ยขายหลุดมาที่ราชบุรีอีกองค์นึงเนี่ยอยู่กับท่านประชาบูรณธนิตอีกองค์นึงอยู่กับพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภาแต่อีก6องค์เนี่ยอยู่กับใครอ่ะไม่มีใครรู้ก็คือเป็นเหรียญกระไหลทองแล้วก็จานยันเทาะให้โดยลายมือจานเป็นลายจานปู่บุญอันนี้เป็นเนื้อเงินนะท่านผอประเด็นคือมันหาไม่ได้แล้วละเงินนะครับสภาพเนี้ยที่อยู่ในหนังสือรู้นะแม่กองอ่ะไอ้หนังสือกับพี่พวกนั้นก็เป็นละแสนกว่านี่เงินเหรียญปี2568ก็เอาว่าขนาดหนังสือรุ่นนั้นแม่กองอ่ะหาเหรียญรุ่นแรกปี65ลงไม่ได้ลง66เป็นรุ่นแรกอ่ะทองแดงอ่ะเหรียญนี้มียันทองกระไหลทองเต็มๆมาแสนกว่าบาทเป็นเหรียญมาส่งเหรียญแรกของเมืองโบราณอันนี้เป็นเนื้อเงิน มีคนถามพ่อนายเยอะจิ้งจกพ่อนายตัวจริงอ่ะหลายหมื่นครับอันนี้รับประกันการันตีให้ตัวจริงลายมือชัดเจนนี่จิ้งจกมหาเสน่ห์พ่อนายบ้านแจ้งพร้อมเลี่ยมทองเป็นรายการสุดท้ายเพราะไม่ได้เพราะอะไรไหมหนึ่งผมมาชอบคุยถ้าให้ผมขายพระมันเดี๋ยวเฟลทันทีและสองพระเครื่องที่จะหาให้โดนใจนักสะสมมันไม่ได้หาได้ทุกวันเนี่ยพระแท้จนพระราชบุรีผมมันจะหมดบ้านแล้วอะนะจิ้งจกหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งลักษณะการแกะแท้เห็นไหมการแทงตัวจิ้งจกเห็นไหมการแทงใบมีดไม่เหมือนงานเจ๊เห็นกันโอเห็นไหมนี่เขาแทงเป็นสันมีสันเป็นหัวจิ้งจกเห็นปะจิ้งจกพ่อนายตัวพระแท้แท้ตัวหนึ่ง3-4 หมื่นผมบอกเลยคือไปไหนเนี่ยแล้วดูเวลาเป็นจิ้งจกแท้เห็นไหมจำลักษณะการของช่างแกะนะแกะมีสันกลางเห็นปะเป็นตัวจิ้งจกเลยถ้าเป็นงานเก๊นี่แกะเกลี้ยงไม่น่าไปบอกเขาเลยเรางานเก๊นะมันจะแกะคือฝีมือของแกะของคนละคนเนี่ยอันนี้แกะกันมาเห็นหางเห็นสันจิ้งจกไหมเห็นบนหัวจิ้งจกไหมแกะเหมือนตัวจิ้งจกเลยอันนี้คือแท้อ่ะอันนี้เพื่อนๆแคปหน้าจอไว้เดี๋ยวจะถ่ายรูปลงให้ครับนี่อะอิอะมะ คือจิ้งจกเนี่ยผมเข้าใจเลยนะถ้าแท้แพงแต่คนไม่รู้ว่าแท้ดูยังไงเป็นไงเหรียญนี้นี่เหรียญเจ้าฟ้าภาณุรังสีจะบอกให้โดยความที่ตัวท่านเองเนี่ยก็มีพระเวทที่สุดยอดอยู่แล้วเห็นไหมอย่างปู่ลื่นเนี่ยเป็นศิษย์ใครรู้ไหมที่บอกอะศิษย์วังหน้าลิ้นดำ ขนาดปู่ลื่นนะว่าเก่งๆละสิทธิ์วังหน้าลิ้นดำรู้เปล่าว่านั่นนะพระองค์เจ้าจอร์จอาโอรสพระปิ่นเกล้าโอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าเนี่ยคราวนี้เหรียญนี้แล้วเป็นเนื้อเงินกระไหลทองปู่เอี่ยมเสกปู่กันเสกปู่สุกเสกปู่เผือกวัดทองนพคุณเสกปู่พ่อยอดสูงเสกปู่เทียนปาไก่พ้องช่องลมพ่อแจ่มวัดโชคพ่อวัววัดกลางวังเย็นปู่เข็มวัดม่วงพ่อบ่ายช่องลมพ่อคำแมงใต้ประหลัดเกตวัดตาลอมรินทร์เหรียญนี้พ่อชุ่มบางนาในเป็นหนึ่งเหรียญที่ตอนนี้คนน่ะรู้แล้วคือแต่ไม่ก็ไม่มีให้เห็นนะนอกจากเพจสันขวานที่อื่นมีไหมเพราะมาที่ผมอ่ะผมซื้อแน่นอนแล้วนี่คือพระเครื่องอย่างหนึ่งที่นักสะสมถ้าได้เก็บไปไม่มีลดคุณค่าและประกอบเป็นเหรียญเดียวอ่ะที่ได้แขวนพุทธคุณของพระเกจิในยุคนั้นทั้งหมดระดับเหรียญหลักล้านทั้งหมดอยู่ในเหรียญนี้ก็บอกถ้าอยากแขวนพุทธคุณปู่เอี่ยมอ่ะต้องไปจ่ายทาง10 ล้านแล้วนะก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ทุกคนประทับใจนั่งอยู่เพจนี้เราเป็นแบบเราเป็นเพื่อนกันเราเป็นคนที่ชอบในสิ่งเดียวกันมาปรึกษากันมาเล่นพระด้วยกันมาคุยกันคุณจะปิดพระหรือไม่ปิดพระคุณจะมีตังค์มากหรือไม่มีตังค์มากขอให้คุณน่ะเป็นเพื่อนกันคุณพิมพ์ได้หมดครับพิมพ์อย่างสุภาพไม่รู้ถามไม่มีตังค์แต่มีความรู้พิมพ์บอกผมอะชอบนั่งคุยสังเกตไหมถ้าให้ผมนั่งขายพระผมเฟลทันทีอันนี้สวยแล้วก็กระไหล่เต็มๆนี่ชื่นชอบไลฟ์นี้ประทับใจไลฟ์วันนี้อบอุ่นกับครอบครัวสันขวานในวันนี้กด999ไว้ให้กันพรุ่งนี้พบกันที่วัดถ้ำขุนแผนวันนี้ต้องขอว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกท่านสวัสดีครับ